Deepal Maxtech Udon ธานีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านสู่ Deepal Maxtech Udon ธานีครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับจตุพลจะพามาดูนะครับตัวรถนะครับ ต้องเรียนแจ้งว่าตัวนี้คือ LO7 นะครับรถเก๋งดีไซน์สปอร์ตคูเป้นะครับ 4,820มิลลิเมตรนะครับเป็นรถไฟฟ้า 100%ของ Deepal ของเรานะครับ ตอนนี้เรามีจอดตรงนี้เป็น LO7 นะครับแล้วก็ขยับมาก็จะเป็น SO7 นะครับ มีวิธีสังเกตง่ายๆครับ ถ้าขึ้นต้นด้วยตัว S ก็จะอยู่ในทรงของ SUV นั่นคือ SO7 ของ Deepal ของเรานะครับ ส่วนตัว L ก็จะเป็นเก๋งนะครับที่เป็นดีไซน์สปอร์ตคูเป้หลังคาลาดต่ำด้านหลัง แล้วก็ ออกแบบในความโฉบเฉี่ยวนะครับ พร้อมกับแรงม้าสูงสุด 258 แรงม้าและบิด 320 นิวตันเมตร ซึ่ง SO7 ก็จะ 258 แรงม้าและบิด 320 นิวตันเมตรเหมือนกัน ระยะฐานล้อทั้งสองนะครับ 2,900 มิลลิเมตรเท่ากันนะครับ ขยับมาด้านหลังสุดครับ นี่คือ EO7 ครับสำหรับที่สาขาอุดรตอนนี้มีรถให้ทดลองขับถึงวันที่ 28 นะครับ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาดูตัวรถได้หรือจังหวัดใกล้เคียงก็สามารถเข้ามาทดสอบ สมรรถนะของตัวรถและมาดูตัวรถได้ ซึ่งตัวนี้จริงๆ แล้วการออกแบบของเขาก็จะเป็น SUV เช่นกันครับ แต่ว่าเป็นการออกแบบ SUV ที่มีความยาวตัวรถมากกว่า 5,045มิลลิเมตร5 เมตรกว่า เกือบเทียบเท่ากระบะ 4 ประตูขาดอีกนิดเดียวครับ โดยกระบะ 4 ประตูทั่วไปจะอยู่ประมาณ 5 เมตร1นะครับ 5 เมตร2นะครับ และด้านหลังตรงนี้ที่เราเห็นเป็นกระจกลาดต่ำนะครับ ด้านบนก็จะมีกระจกยาวแบบนี้แล้วเราสามารถปรับตัวรถนะครับให้ออกแบบมาในลักษณะที่เป็นตัวรถกึ่งกระบะได้ สามารถแปลงร่างให้เป็นกระบะได้ แล้วก็สามารถปรับห้องโดยสารให้เป็นห้องนอนได้ ตัวนี้ก็คือ EO7 ครับ ตอนนี้อยู่ที่โชว์รูม Deepal Maxtech Udon ธานีแล้วนะครับ จนถึงวันที่ 28 นะครับ ใครที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับ เข้ามาดูตัวรถนะครับ แล้วก็มาทดลองขับได้ เพราะว่าตัวรถคันนี้ต้องเรียนแจ้งว่า เราพร้อมส่งมอบนะครับในการออเดอร์รถใช้เวลาเพียง 5-7 วันนะครับสำหรับใครที่อยากมาดูรถตัวจริงขออนุญาตเรียนเชิญที่โชว์รูมครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ครับจตุพลก็มารีวิวสั้นๆนะครับว่าตอนนี้ Deepal Maxtech Udon ธานีกับจังหวัดใกล้เคียงสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ทั้ง 3 รุ่น รวมถึงน้องรูมินน้องง่วงของเราก็ดูได้ทั้งหมดนะครับ 5 เมตร 45 นะครับ 5,045มิลลิเมตรสำหรับคันนี้ คันนี้ความยาวอยู่ที่ 4,750มิลลิเมตรนะครับ และคันนี้จะอยู่ที่ 4,820มิลลิเมตรในความยาวครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และประชาสัมพันธ์ให้คุณลูกค้าทุกท่านที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงอุดรธานี และ จังหวัดอุดรธานีเข้ามาชมรถตัวจริงได้แล้วครับ Deepal Maxtech Udon ธานีขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ